เบิ่ง พี่น้องเอ้ย จะว่ามันเก่งพุ้นน่ะ โอ้ พุ้น เก่งบ่พี่น้องว่า ขึ้นได้บ่บัดนี้ มันมาแต่เช้าแต่เช้า มันก็มาเคลียร์สวนจั่งซี้นะคะ พอมันเห็นแม่น้อยมันก็บินไป สดชื่นอยู่พี่น้อง สดชื่นอยู่ อันนี้ต้นมะเขียบ เอ้ย ต้นมะเขียบค่ะว่า ต้นขนุน นะ แข็งแรงอยู่พี่น้อง แข็งแรงอยู่ นะ บ่เหี่ยวบ่หยังเด้พี่น้อง เห็นบ่ ใช้ได้อยู่เด้ ปลูกถืกมื้อค่ะ อันนี้แม่น้อยปลูกไอ้ปีที่แล้ว มะขาม มะขาม ปลูกหลายต้น รอดเกือบทุกต้นนะคะ เนี่ย โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย เอา ถ่ายรูปไปนำ โอ้ย จับกล้องไปนำ ตบยุงไปนำ เดี๋ยวแม่น้อยสิเอาไอ้ต้นมะปรางมะยมชิดลงมา ให้ลาวได้อีกจักสองใบก่อน แต่ว่าคันเฮาปลูกหล้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่น้อยปีที่แล้วแม่น้อยเคยเอามาปลูกล่ะ คันสิเบิดฝนเนี่ย คันดินมันเย็นแล้วนะพี่น้องเนาะ ฮากก็เน่าเด้ แต่ว่าคันเฮามาปลูกช่วงฝนตกใหม่ๆนี่ งาม ต่อยอดเร็ว ที่ว่าแม่น้อยเห็นมันตุยอยู่ไอ้เมื่อวานนี่เนาะ แม่น้อยบ่ได้เอากล้องส่องไปดอก ส่ำโตที่มันบินเมื่อกี้นี่ล่ะ มันสิมานำกันสองโต มันสิมานำกันสองโต มันสิมาคู่หนึ่ง แม่น้อยว่ามันถืกแมวโพงจัดไป โอ้ พี้เด้ พี่น้อง ลาวหว่านล่ะ ลาวหว่านข้าวล่ะเนี่ย เห็นบ่ นกมากินของลาวอะ ลาวหว่านแล้ว ลาวหว่านแล้ว ที่แม่น้อยเห็นน้ำเจิ่งนอง คือลาวหว่านแล้ว ลาวเป่งออกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ ลาวมานำกันสองโต บาดนี้เห็นลาวโตเดียว หมู่ลาวถูกจัดการไปแล้ว เห็นบ่ มันก็บ่เหลือซากละพี่น้อง มื้อวานแม่น้อยเห็นอยู่นี่ล่ะ แสดงว่าอันโตที่เอาลาวมากินน่ะ เอาไปแล้วนะ บ่เห็นแล้ว แม่น้อยละว่าแม่นแมวนั่นล่ะ นะ เห็นบ่ บ่เห็นละ แต่ว่าน้องชายแม่น้อยว่า มันเป็นหมาว่าซั่น มันบ่มีหมาจอกเด้แถวนี้ มีแต่แมวโพง เพราะว่า โอ้ย ยังอยู่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ อยู่มุมๆ อะ เดี๋ยวสิไปเอาอัน ยังอยู่ โอ้ย เดี๋ยวแม่น้อยสิไปเอากระจกมาอันนั้นก่อน เอากระจกมาเก็บมันก่อน นึกว่าแม่น้อยนั้นปล่อยไว้เมื่อวานนี่ว่า เออ คันตัวใดเอามากินน่ะ มันก็สิ สงสัยมันตัวใหญ่เกินไป มันกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือคือเก่าแหม เหลือซากคือเก่า เดี๋ยวไปเอาไอ้กระจกมา ไอ้นั่นมันก่อน เก็บซากมันก่อน โอ้ย งั้นแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ